ไอ้เน uh, ียค so like ิดถึงไม่บ้านเสียงไม่นุ่มตูดเฮียพูดไปอ้าวพอดีละไม่สนละดูแข่งกันต่อครับน้องๆก็ตอนนี้เราอยู่กันที่งานเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่รู้กลัวไหมก็เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านไอ้เนียตอนนี้เราไลฟ์ไปอยู่ในงานบิทคอนนะน้องๆโอเคปะเราไลฟ์ไปอยู่ในงานบิทคอนตอนนี้ก็เป็นงานที่ใหญ่ใหญ่มากที่ไอ้ที่ไอ้พังที่ไอ้ เพื่อใครจะได้ที่หนึ่งทีมทีมใช่ไหมอะไรอ่ะทีมใช่ใช่ไหมไม่มันคือซาอุดีที่หนึ่งเลยคนเยอะคนเยอะมากคนคนประมาณสิบหลานอ่ะคนประมาณสิบหลานคนเลยเฮ้ยเสียไม่เสียดักจัดในเลสเตอร์ฟิล์มเลสเตอร์ฟิล์มคืออะไรวะอเคปปับอ๋อเคปปับอ๋อเคปปับอ๋อเคปปับเด็กเคปปับมาเย็นนี้กูไม่ดู เอ,อ้ยมองนี้สียาบาคใช่ละเออตะโกนด้วยใช่ละมนลา,มานี่สตาเฮ้ยไอ้สิบล้าเขาอยู่ไหนงันแข่งวัดดอกไหนไอ้อาดีดีพวกมึงอ่ะลิงแม่ไม่รู้จักกูไม่ดูอ่ะดิไม่รู้อะ อ่ะเราไปเซตอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ไอ้ยังต้เชียร์อยู่ไหนอ่ะกับมันเมื่อไหร่บ้าเพื่อนรอซัำอยู่กับมันเมื่อไหร่บ้างมึงไม่ต้องรอซั้ำสตีมือเดี๋ยวมึงรอซั้ำสตีมนี่แหละคุปิเื่องที่กูอยากพูดอยู่แต่เดี๋ยวมึงรอก่อนโอเคปะปอปล่อยทียอะไรใครเล่นพ่อพ่อกูโดนแน่วันนี้ขอเชียร์จีนใช่วันนี้ขอเชียร์จีนโอ้โห แล้วมันคิดจะมาม <are we S 1> ิลเลอร์ไอเฟนเล่กับกุยเซอร์มิลเลอร์ลิงกันกูบอกเลยว่าหล่อมหล่อมแชทจั <c oughs> บคำกูไว้กุยเซอร์โนหนึ่งโลก โอเคปะพอมันตบบุกกูปะใครบอกเกาหลีโน่นหนึ่งแบมาทิ้งไปเลยเว้ยทำไมเมื่อกี้จังอยู่นั่นกูดีแม่แบบฟูดีแบบนี้แล้วเว้ยฟูแล้วปะแค่ตัวที่เราเจ้าทามันนะไอ้ยัยอีบีซีเด็กก็โดนแบนหรอกด่ากูได้ซัำกูด้วยเว้ยโอเคปะเอะลราคุยเซอร์เอาไปก่อนหนึ่งเราดิเอามาแล้วนหนึ่งคุยเซอร์เดี๋ยวสมาเขาจะแตกคุยเซอร์บอกว่ารอนิดนึงได้หนึ่งแล้วใจเย็นใจเย็นก่อนเพื่อนตดฮับโอ้โหแตกเคียใจพี่

ไม่ใช่นัตาข้าจะกินว่าพี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกไว้หรอกเรียกเกาหลีตกยุคจัดเออเกาหลีมันตกยุคไปแล้วเว้ยยุคนี้มันยุคของจีนเว้ยเรียะไม่อย่างนี้เลยบักกูจะหูกูจะแตกอะไรที่อากูลดให้นิดนึงอ่ะเพิ่มเพิ่มกูไม่ยอมเกาหลีโนวันไอจะไปไปโหมาพี่บักเดี๋ยวค่อยคุยละเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพวกมึงถามบอบ เดี๋ยวมีช่วงถามตอบคุณขอดูแขกก่อนโอเคปะอ่ะเนี่ยรอก่อนทำไมแมวพลังตะโกนไปใช้เก่งครับทำไมแมวพลังตะโกนไปใช้เก่ง ดแข่งเผา้วยวอยากรู้มึงบัฟอ๋อตอนกูด่าเขามานะมันบัฟก่อนตอนนั้นอ่ะจีนถึงคีโมบัสยาวๆเลยถังเทพถึงเที่ยงอ่ะรอบชิงก็หล่อแม่กกูรู้สึกว่ากูเนี่ยเหมือนกูชิงเว้ยกูนี่เหมือนกูชิงสำหรับกูนะกูรู้สึกว่าจีนกับเกาหลีแม่งเก่งเก่งทั้งคู่อ่ะเฮ้ยไมเราลงรอบชิงป่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวว่าจับกระเซ็นเซ็ปตัวบัสมันไม่ต้องตูดเออมันเป็นอย่างนี้แหละใบที่เขาจับมาให้อ่ะ เทียมึงหรือเทียมพวกกูเทียมึงหรือเทียมพวกกูเทียมกูเทีย่กูที่คืนกูเอ้แล้วลีฟเก็บสปาร์คเข้าไปก่อนหนึ่งเอาดิเอาแล้วพี่เล่นโดนลับแล้วลีฟต์กำลัจะตายแล้วโอ้โหไม่ได้เล่นเอฟบอลตัดสินรถเอฟบอลครับเอ้

เอเยะเตะเตะจี๊เตะจี๊มาแล้วล่ะไปฟิเลตลาฟฟิเลตลาฟไอโมล้วลาโดนบ่วงด้วยฟิเลตไอ้ยุ่มหมดยุคลิงฟิเลตแล้ววะเอาจริงปะมีแล้วลิงแม่งซ์ซูไม่ได้หรอกไอ้เหียกุยเซอร์มันเกินแบบแล้วจอนี้ได้มาแล้วแผงหลังโดนแผงหลังโดนอยู่แต่กันดีทั้งคู่เลยว้าวไอ้เฮียหรื่องเนี้ยมึงเหี๋ยปั๊ว่าลิงที่แม่งเก่งระดับโลกอะไอ้สองคนนี้แม่งคือลิงระดับโลกนะเว้ยแต่พอแม่งไปเจอแผงหลังที่แม่งเก่งแบบพอๆกันอะ ไม่ทำเพี้ยเลยครับไม่ค่อยได้เลยแล้วเรื่องที่ท้าหมดยุบกันเรื่องที่ท้าหมดไปานแล้วอแล้วลิฟอุ้ยลิฟอันนีเก็บลิฟไล่บอกเก็บลิฟแล้วพีเรกเก็บบอกไปได้เอาแล้วไงอะไรงี้มีเลือกแล้วจีนมีเลือกแล้วโดนเบรกรถเอาแล้วโดนเบรกรถมาเลยสามนาทีแชทหลอมๆเนี่ยบ้านรอบหน้าเปิดปอดดีบอยเป็ดเนี่ยบอยเป็ดเลยเอ้อบ่อยเป็ดเลยเว้ย ลิงเก็บลิฟลิงเก็บลิฟไม่ใช่ไม่ใช่ลิงเก็บลิฟเอากล้องมึงเล็กลงหน่อยเอากล้องกูเล็กลงหน่อยหรอการหนึงเอากูเล็กลงหน่อยเอาโอเคยังโอเคอ่ะอันนี้โอเคอ่ะไอ้เล็กไปเอาเล็กไปได้เอาเล็กไปดีดีเอาเอาแบบนี้อ่ะโอเคยังอันนี้น่าจะโอเคละบ้าคุณไปยังหรือดูแค่ก่อนดูแค่ก่อนโอเคโอเคจุดจุดเลยนะเอาละลิฟไปเก็บสมาองโค้มาก่อนอีตัวนี้โคตรหอด ไอ้ตัวนี้โหดมากพูดจริงๆนะเว้ยถ้าจีนแพ้เนี่ยมันเป็นโอเวอร์ลีค่าคนอยู่ทีเดียวกันนะเว้ยอันนีเฟรเดริกเฟรเดริกบอกตะกี้มึงมึงลไขว้แล้วนะครับทำเฮี้ยอะไรมาเนะโอ้โหชี้์เป็นเล็บไม่ใช่แม็กเชนคุณรู้ป้ะเวลาคอมมิเรอร์กันอย่างเงี้ยมึงรู้ไหมว่าถ้าทีแพ้จากทีมนึงไม่ทำเฮี้ยอะไรแบบนี้ได้แม่กคือแม่กเก่งสัสอสัสยากเว้ยไอ้เหี้ยแพ่งหลังนะใช่ไหมมาไอ้เฮี้ยมันก็โดนมา เนี่ยเพลงหลังแม่งตึงจัดไอ้เนี่ยอย่าดูน้านักแข่งเราหรอไอ้เดี๋ยวมึงโดนกูได้ไอ้อะไรนะไอ้จกไอ้จกฮีเดี๋ยวมึงโดนกูได้ไอ้เนี่ยขยับกล้องขึ้นนิดนึงไม่ว่างปังักแข่งบางตะแกงก็โอเคโอเคโอเคเอาเค้าโอเคัาโอเคครับกูดักปูน่ะไอ้เนี่ยแล้วฟิลิปฟิลิปตไห่เบ้าฟิลิปตไห่เบ้า Oh, doesn't really have a whole lot to do from here. be trapped the We have another reset for the team from China. They You hope it's a reset for a second there. It looks like Fearless wanted to commit, maybe go on in. Oh, this first so fast. ของจริงจัดจัดเนี่ยไหนใครไหนบอกซิใครลิงอันดับหนึ่งอะให้มันก็ได้ไอ้เฟลเลต่ให้ก็ได้ให้ก็ได้เสาสีจังเลยเฮียแล้ก็ขึ้นนี่ได้ไหหนูอยากดูพี่ลิีกพี่เอกล้องขึ้นแล้วนี่น้องเพี่เอกล้องขึ้นให้แล้วนี่เฮียไม่ได้อยู่ิีทีทาครับลิีทีทาหรอเก๋เลยเฮียเริ่จะปัเข้าไปเก็บลิฟต์ก่อนอับหนึ่งแล้วลิฟต์ลิฟต์อันตีดีอันตีไอยิงเหมือนไอ้มาร์กเลย ไอ้เดนเป็นกูเลยไอ้ยัไปเนแล้วแาทพี่จะมาขึ้นมามาแล้วเราสอง d p ของจีนมาทำงานแล้วนะแชทชุดเด็ที่ลงไปหรือเปล่าอาบน้ำ้้องแต่อันีชุดมันหมดลชุดรหมดแล้วเว้ยเชื่อมันเกินไปว่าแชท อุ้ยล้าคุยเซอร์เอาอีกอุ้ยล้าได้พอยลิ้วเชียไอ้คนรับจากที่ไหนหรอครับไอ้คนรับจากในเกมได้เลยครับไอ้พวกคนไทยมึงมาขับไว้นะมึงมาขับไว้กูคือคนที่พวกมึงได้มิ๊กี้ยใช้ไอ้คนไทยในเกมนะพวกกูคือกลุ่มนั้นนะเว้ยเชียร์มาบัตเจกูตื่นเลยกูไม่ฟังไอ้ขอบคุณครับรถที่สี่เดือนแล้วไอห้าเดือนแล้วคุณมาครับมินต์รับสุดกำลังกำลังของมากครับผมขอบคุณครับเออจัดเออจัดกูไม่ใช้กูใช้เกาหลีแดนฮียเข้าจากช่องไป เราไมดูไปยึติดปการไปรับแจ้งว่ามันข้ามอีกปีนะบาสอะไรวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาพี่พุทธเไปด้วยไอแพรกหลอดแพรไอแพรไช่องแชบนึ่งไอช่องแชปีไปเล็กวะแปแป์แป๊บเดกแป๊บเดแป๊บเดแป๊เดแป๊บเดกแเดีกแบแบกบไปเ็กป ไล่รีบเก็ยสปาร์คอดตัดไปก่อนหนึ่งตัดไปก่อนหนึ่เยี่ยมเฮโคดดังเลยโอ้ยโอ้ยแล้วเกาหลีเกาหลีที่ทำมาดีตลอดแล่รีบโดนลับรีบโดนลับบโดวเขาไล่รีบเก็บรีบเตาแล้วไง แชทลิฟเก็บล oh ิฟไงเยี uh, ่ยลิฟต์เก็บลิฟต์ไงปลอบไงแบบนี้ไม่ปลอบไงเยี่ยเดินสมาร์เข้ากุยเซอร์ก็บสมาร์เข้าไม่ได้แลชิโยเปิดแลลี่มาแล้วเรงซ่าเรงซ่าเปิดเหมือนกันแล้วกูเซอร์ปัดเฮียอะไรไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันช็อตเนี้ยแลลิฟต์วกลิฟต์บวกนะโดนโซเจอร์แล้วกูเซอร์จะตายกูเซอร์แตกเอาแล้วชายไปเก็บลิฟคืนมาชายชายโดนบวกแต่ชัยไม่ตายชายยังอยู่ชายชาย พวกจริงเงี้ยแล้วพวกมาจอดน,นี้พวกพวกมาสองโอ้ยจะมาเข้าไปทำไรเงี้ยไปจะมาเข้าเตะเอาไสปสองตัวหนึ่งต่อสี่ไม่เอาไปสองโอ้ชนะเลยจะมาเข้าเฮ้อ โอ้ยหรือเปล่าเฮ้ยชนะหรือเปล่าแข่กันเสกหรอเอาเอาไม่ชนะเอาเอาเอาชนะไปสรงซับสรงซับลิ่งตรงกับลิงพี่โก้ึงพี่โกตายเอาเอาไม่ชนะเอาไอเยนส์ปะเขาตาเสกเอาเฮด้วยเอาเอเยนไปเฮด้วยเอาเฮีย Dig Deep and finish the map. Yes, all see, sick, I sack. Big, sick, I'll take Looking pretty for a while there. I think I'll take Wait, South Korea goes into like that last. I hear it, do a chip high, and it does oh matter sick, chat! trying to battle back at AQ, he was the two hours like there's no way they're gonna turn it in. We Wait! time and time again. He dupes Sonata, he bionates both players with Tika Chana, he sleeps Lenksa, eliminates Lenksa, picking up Fielder. ลี่กับลิฟที่พยายามจะฆ่าลิฟกับลีฟที่พยายามลบลิฟใช่ครับปะเจียกะจีนปะเจียกะจีนเออพ่อกูก็คนจีนไอ้เหี้ยฟินิะยาากูไม่มาเป็นจีนกูมาแต่เกาหลีแยกข้าวได้โดนแบตแล้วเว้ยเออให้จีนแชมป์กูจะได้บอกว่าอย่างน้อยไม่มึงฟังกูนะอย่างน้อยกูจะได้อะไรรู้ป่ะกูจะได้บอกได้ว่ากูแพ้แชมป์โลกแค่นั้นแหละถ้าทีมอย่างได้แหกปากเชียวสตตีมจากที่เมกาครับสตตีมในงานเลยตอนนี้ let's go ได้ยินป่ะแจ๊ มึงแซ่อะไรกูแซ่อะไรวะแป๊บนึ่งแซ่ตั้งแซ่บอกว่าเอาอลืมไปแล้วอ่ะไปยังตะเป็นก็แพฟตัวแชมป์โลก เมกากี่โมงแล้วเมกาตอนนี้10บโมงสิบสิบห้าครับผมไม่ใช่นะที่แพ้สเปนสเปซนบัตเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันตอนแพ้สเปนอ่ะกูรู้ว่ามันมีมีคำหนามมากมายในใจฝืนหลังพี่ซีจีป่ะซีจีคอของคนซีจีเฮียมาตีบอลแข่งหรอไม่ได้ตีบอลแข่งไงยแล้วโดดขึ้นมาก่อนฟิเรดจอดนี่โดดขึ้นมาฟีเรดโดดแล้วหล่อม่ แล้วโลเอาฟิลิปโลบัวแล้วคุยเซอร์ไปโลตัดโอ้โหดูเชิงลิงกันดิแชทมึงดูลิงมันตอกตัวมันทำกันดิเฮียของจริงจับเอาไปดูนี่กับมาไทยหน่อยการีจะไปบูุได้วันหรอไอ้เหี้ยมึงอย่าไปด่าเยอะใครตอนนี้วันนี้เราเราใช้เก็บฟิลิปไปก่อนเอาเอาไปละวหนึ่งนาทีเฮียตัวไปเก็บไปครับจะไม่ได้เล่นเลยว่ะน้องคอมนี้นี่คือเมตาเหรอวะไม่ตอนนี้เมตาแม่งหุบกันบัวแล้วเว้ย แมงเล่นดูม่ะมันก็เลยไปเล่นลิงไอ้เดนสุดท้ายแม่งมาจบลิงมิลเลอร์คือมึงจำคำวุ้ยนะแจปบดูมชนะคอมซิกมาตอนเนี้ยแล้วซิกมาซิกมามันแพ้แค่ดูมที่เหลือมันชนะหมดเลยแต่ดูมมันแพ้ลิงวงไหมเล่นคอมดูมแพ้เล่นลิงลิงชนะดูมแต่ลิงไม่ชนะคอมซิกมาแต่ดูมชนะคอมซิกมาบัตชั่นทันวนกันเป็นวงกลมแบบนั้นวงบัตชั่นใช่ป่ะบัตชั่มดาบมิเลอหน่อยขอแบบขอแห้งๆเขอแบบขอแห้งๆทำยังไงดัน ไอ้เนี่ยเป็นแช่มันมันเป็นวัฏจักรไว้ตอนนี้เซนสุดท้ายมันเลยจบกันที่ปินเนอร์ไงปลออีกทีอ่ะคอมตอนเนี้ยซิกมาคืออยู่ตรงกลางมึงฟังกูไว้นะซิกมาบัชชันอยู่ตรงกลางซิกมาบัชชันแพ็ดดูมซิกมาบัชชันแพะคอมดูมดูแพ้เอ้ยเีจลิงจะเป็นหนึ่งดูแพ้ลิงลิงแพ้ดีว่าแล้วมันก็จะวนไปดูงี้งูปะมันจะวนไปเรื่อย ปัจจุบันตอนนี้ดีว่าดีว่างงเอองงเรื่อ,ของมมออของพวกมึงเลยไอ้เรื่องของพวกมึงเลยถ้าโหงงเก่างเก่าอย่าแล้วแล้วพี่เด็กไ,ไปเก็บลิฟต์ขึ้นมาก,ก่อนหลอมหลอมแล้วแบบนี้หลอมหลอมละอยะะ่างนี้หลอมหลอมนะแล้วล็อกที่เม็ดบายล็กซ่าเล็กซ่า,<ส>าตัวไปก่อนหนึง่งตัว โอเคถอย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 ไม่ไหวแล้วต้นแรนต้นแรงรีบถอยต้นเลงรีบถอยโอ้โหเล่นละเอียดเล่นละเอียดจอนี้ไปไม่ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะแล้วเดี๋ยวชายมึงจับตาดูเชฟจับตาดูพี่ชายไว้พี่ชายจัดให้อ่ะมึงรอดูเลยแล้วมาแล้วครับพี่พี่ลิฟเปิดประกองพี่ลิฟพี่นี้เปิดตีบ้าไปหนึ่งโอ้แล้วลีเทกแบบสวยๆวยมาสอนดีพี่ลีเทคเอ้าโอเคแต่ไม่เป็นไรคุณเซอไปสองคุณเซอไปสองแล้วเลนซ์ต้ไปเก็บฟิลิป โอ้โหลีเทคของพิจิตรึงๆตึงไปวะไอย่าขอฟังเจทานเองเลยครับอ่ะไอ้ตึงๆเลยวะไอ้ย่าจีไม่จะเก่งไปได้วะจีไม่เก่งเลย ไอ้เกล็ดเนี้ยเออแบบก็มันพูดแค่เนี้ยอ่านี่เขาเรียกอร่อยปะก็ใช้ได้อยู่กันตายได้อยู่เอ้ยัยเพริเกชมป์โลกแพรคเกชมป์โลกเออพวกกูแพรคเกชมป์โลกไปเอาละลิฟลิฟซซกลิฟลิฟแบบนี้ลิฟพอแล้วลิฟลิฟอย่าแย่ละแย่ละแล้วครับมีแรลลี่ไอ้เกาหลีมีแรลลี่โอ้แล้วพวเปิดมาะตูแล้วรอไปเลยรอรออย่างนี้รอยาวไอ้ย่ารอยาวเลยเว้ยสวัสดีสวัสดีครับพี่ซี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอภาพเป็นศาตร์จี ไปที่ดูพีกินตั๋วอยากแกไม่ได้กินเลยเราคุณเลียงแล้วเฟรเลอร์เฟรเลอรเอาเคร่องใช้ก่อนแล้วมตัวมาขึ้นแกป้องลันตาจะได้แล้วไม่น่ามีปัญหาเลยสต่เรบเอาหลีกนะตึงอยู่นะสวัสดีครับสวัสดีครับจะไปแล็บสวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้เราไปตังซื้อใบดีกว่านี้หรอกมบุญญาด่ากระดาษให้สติปีติแล้วเว้ยไอ้ย่าของแล้วเราตัอทีมได้อะไรไม่รู้ได้เลยเนาะจีนกันได้นานอยู่เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณตาวันครับสองเดินแล้วอยู่ดีตัวรับสู่คนขับพี่กับนมาคนมากครับผมขอบคุณครับผู้ จริงนาดมันจะแพ้ยอกอายยแต่สปาก็เกี่ยวพอดีแค่ลบบาว่าสปาร์กเากับเพอรอนลิปด้วยชอบตัดคนเ่ยไอ้ยะหรพรุ่งนี้จะตีป่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะกลับแล้วครับเดี๋ยวเจอกันดีๆคือเจอกันจริงๆวันที่สิบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปไต้หวันต่อด้วยมันไม่ได้กลับไทยล้วคุยเจอสปาร์กเออร์ไปก่อนหนึ่งแล้วคุยเจอไปอีกแล้ว แบ็กซึ่งไทยประมาณวันที่สิครับถึงไทยประมาณวันที่สิบเพราะว่าเดี๋ยวมาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่อด้วยเลยประกอบพักไปเลยแล้ววันที่สิบเจอกันนี่ต่อเหรอไปเที่ยวไปเที่ยวขอขอพักบ้างไอ้ยบันทีเชนทำไมกูไม่เคยทีมพวกมึงอยู่แล้วเมื่อวานนี่อ่ะเดี๋ยวลุณจะโดนไปฝากเออเดี๋ยวลุณจะโดนไปฝากไว้แล้วแล้วชายกินสปาร์กเข้าไปแล้วเฮ้ยไในเกาหลีแบบนี้ไม่มีทรงเลยว่ะ ไอ้เกาหลีไม่ไม่มีทรงเลยดูดิ่ไอ้เกาหลีโดนอยู่ดังแล้วเปลี่ยนไปไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนไปเว้ยอยู่กับพวกมึงเสมอเหมือนเดิมเว้ยก่อนจะซื้อบดจีบมาฝากด้วยก่อนจะซื้อบดจีบมาฝากได้ดิวะทีมไทยมีใครเที่ยวบ้างก็ถ้ามีคนเที่ยวต่อก็จะเป็นปูเป็นปู่ไม่ได้เพิมเป็นไอ้บุญไม่ใครวะเป็นพี่ถามสี่คนครับที่ไปเที่ยวตะบัดกันต่อไอ้อะไม่กันไปทีี่สิบห้าวันเลยหรอใช่ ทว่าจิจจะสอรอจิงใช่ทายว่าจีจ์ะเสไอ้ลิฟเกิดไปช็อตเนี้ยเานี่ยเกมหล่อช่วงตะกา้ว่ากี่บาทท่ากี่บาทเชียร์ของจิงจัดไอ้ลิฟพอีนคันเลยแล้วลิฟลิฟลิฟกบนาแต่เอ็มาร์สติดเอ้เนี่ติดติด ตีที่ปุยเซอไปแล้วเน่ยไม่ใช่ตีสิเฟเลตเนี่ยอจีสาวมาปังเอยไม่มีอจีสาวอะหน่อหน้าจีนเขาีเียกกระโดไม่ได้จะจีมันโหดจีมันโหไล่เลงาพีจีโอมาก่อนอเลงสาบอกมานี่ซีเนปุกไขมาดิเนี่ยแล้วปุยเซอป่ะโอ้โหทีมแม่งโคตรเนี่ยจี้เป็นโคตจริงมาเอาเพลค้าวสิจะได้พอมาไม่ม เปพดถามว่าเป็นเลยเป็ดกับบ้านพร้อมกันเออเดี๋ยวกูค่อยปลดเดี๋ยวกูค่อยปลดมึงกดไปเล่เป็ดเป็นอะมันมีแม่งตอนเนี้ยเชื่ยแม่งโหดจัดเลยว่ะจีนพี่มันจะไปหาปเจี้ยวไหมไหมมันจะอยู่จีนที่ไต้หวันเดี๋ยวพี่ไปไต้หวันต่อเจี๋ยนั่นแหละเฮ้ยมันพูดว่าอะไรนะใช้หน้าป่ะสิงเชี่ยตอนเนี้ยแช็ตมึงนี่สิงเชี่ยป่ะแม่งแบบไหน้าเชี่ยโอ้จริงวะ นามีตีชายมีตีด้วยชันตีนี้จบมือจับคัมกูไว้แค้นจบไม่จบเอาคีมาป้ายหน้าหนอป้ากูได้เลยอะตาลอดูเติมเอ้อจบเพียนปะไอ้ยัยพี่ชายจัดให้ตลอดเอ๊ยโดนลับจิ๋มไปแล้วดไอ้บ้าโดนลับยคิดได้อยู่ได้อยู่ โอยอจีนแม็กคจัดแล้ว็หนึ่งกครับผมจีนหนึ่งหนึ่งไม่ยอมจีบองจีไม่ยอมเนี่ยเออมาเนตาครับสอเดินเลยตลอดสู่คูคับยนกันที่รู่นะไหมอากาศดีนะครับแค่คำว่าอากาศดีไอ้ยูเออแม็่คือคู่จริงจพี่ก้องมันไม่มีสาิตใดทั้นขายหรอไม่มีครับไม่มีไม่มี